โอเคก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ภาพโดยรวมในตลาดนะครับ ตอนนี้เขียวกันมากๆ แสบตาเลยนะเพื่อนๆกระทิง 2021 กำลังจะมาหรือเปล่านะครับ ล่าสุด OKB ก็ขึ้นมา 134%นะครับ Fartcoin 31%ตอนนี้เขียวมากๆนะครับ OKB ขึ้นมาวันหนึ่ง 100%นะฮะเพราะว่าล่าสุดทาง OKX นะครับประกาศที่จะเตรียม burn นะเพื่อนๆ65 ล้านเหรียญ OKB นะครับนะเยอะมากๆนะครับนะซึ่งก็เพื่อที่จะ burn เนี่ยแล้วก็ให้มันเหลือเพียงแค่ 21 ล้านเหรียญเท่านั้นเองนะครับนะอารมณ์แบบ Bitcoin นะครับ 21 ล้าน Bitcoin เนาะอันนี้ 21 ล้านเหรียญนะครับ โอ้โห เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันนะว่าจะทำให้ราคาไปที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ OKB ก็อยู่ที่ 100 เหรียญ ดอลลาร์ต่อ1 OKB นะครับนะอันนี้จับจ้องกันที่ดีนะฮะ แล้วก็ถ้าเราดูนะครับนะก็ OKB ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ใช้ในหลาย ๆ อย่างนะครับที่เกี่ยวข้องกับทาง OKX นะไม่ว่าจะเป็น OKX Wallet OKX Exchange OKX Pay นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ใช้ในด้านของ Layer 2 Ecosystem ค่อนข้างเยอะเหมือนกันในนี้ต้องจับจ้องกันให้ดีนะครับ แต่ก็คลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่มาแนะนำอะไรเนาะให้ดูในเรื่องของ tokenomics ต่างๆ ที่เริ่มเปลี่ยนไปของเหรียญเหรียญนี้นะครับที่มีต่อทาง X Layer นะอันนี้เผื่อถ้าใครไม่รู้นะครับ X Layer ก็คือเป็น Layer 2 ที่มาเน้นในเรื่องของตัว Web3 นั่นแหละนะครับนะอยู่บน Ethereum นะครับลองเข้าไปศึกษาดูกันได้ในเชิงของความรู้นะฮะก็ถือว่าเป็นเหตุผลที่ทำให้เหรียญเหรียญนี้พัมขึ้นมาในตอนนี้เผื่อถ้าใครสงสัยนะฮะโอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเรื่องดีนะครับนะหลังจากที่ เมื่อวานนี้นะครับนะมีในด้านของตัว CPI นะครับนะหรือว่าตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐนะครับที่ออกมาต่ำกว่าที่คาดการณ์นะคาดการณ์อยู่ที่ 2.8 นะครับนะก็ตัวเลขออกมา 2.7 เฮเลยนะเพื่อนๆต่ำกว่า 0.1 เยี่ยมเลยนะครับก็คือเท่ากับรอบที่แล้วนั่นแหละเนาะก็ถือว่าเงินเฟ้อยังไม่ได้ลงแล้วก็ยังไม่ได้ขึ้นนะครับก็จริงไม่ได้ดีมากอะไรนะครับแต่แค่ตลาดพัมมากๆในตอนนี้เพราะว่าคนเนี่ยเริ่มที่จะมองว่า มีโอกาสนะครับนะที่สิ่งนี้จะทำให้เฟดเนี่ยมีโอกาสจะลดดอกเบี้ยใน เดือนหน้านั่นเองนะครับนะซึ่งออดหรือว่าซึ่ง ความเป็นไปได้ในการลดดอกเบี้ยในรอบหน้าเนี่ยมีถึง 90% นะครับก็คิดว่าน่าจะลดแหละนะเพราะว่าปกติแล้วพวก survey พวกนี้มันแทบจะ 90% ถูกต้องนะเพื่อนๆคือรอบหน้าเราน่าจะได้เห็นเฟดเขาลดดอกเบี้ยเป็นครั้งแรกนะฮะ ในรอบหลายเดือนที่ผ่านมาเพื่อนๆถือว่าเป็นสิ่งที่จับจ้องแล้วก็ตลาดก็พัมเลยนะแต่ระวังนะเพื่อนๆไม่แน่นะครับนะมันอาจจะพัมในตอนนี้เนาะพัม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 เพราะว่าโอเคเรื่องเฟดเรื่องดี แต่วันที่ลดดอกเบี้ยจริง ๆ อาจจะ dump ก็ได้นะอันนี้ไม่มีใครรู้นะครับเรามาระวังกันเอาไว้ด้วย ซึ่งก็เหลือเวลาอีกประมาณสัก 35 วันนะครับนะหลังก่อนที่จะมีการประกาศลดดอกเบี้ยนะครับในช่วงวันที่ 17 September เดือนหน้านั่นเองนะครับนะ 96%นะลดดอกเบี้ยนะครับอ่ะก็ขอให้ไอ้ 3.8%นี้ไม่มานะครับนะไม่ใช่ว่าจะลดดอกเบี้ย9 96% เนาะสักพักไม่ลดนะครับนะอันนี้ตลาดแดงเถือกเลยนะเพื่อนๆต้องระวังกันให้ดี แล้วก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันที่ถ้ามันจะพัมไปตั้งแต่ตอนนี้จนถึง September นะแสดงว่ามันอาจจะไป dump อีกทีหนึ่งวันที่ 17 ตอนที่มีข่าวดีกันก็ได้ อันนี้ต้องระมัดระวังกันเอาไว้ด้วย แต่ถ้าใครเป็นสายเทรดผมว่ารู้อยู่แล้วแหละว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือว่ามันมีโอกาสจะเกิดนั่นเอง โอเค ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูเรื่องใหญ่มากๆนะครับ Ethereum เมื่อล่าสุดทาง BitMine นะฮะระดมทุนเพิ่มกว่า 2.4 หมื่นล้านดอลลาร์นะฮะเพื่อนำไปซื้อ ETH นั่นเองนะครับ ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าตอนนี้บริษัทห้างร้านซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้ง Ethereum หนักหนาสาหัสมากๆ ซัดเข้าไปแล้ว 1 ล้าน ETH ฮะ BitMine เพื่อนๆ BitMine 1 ล้าน ETH มูลค่า 5,000 ล้านแสนกว่าล้านบาท ในช่วง 30 วันที่ผ่านมา BitMine นะฮะขึ้นมา 600%เพื่อนๆ Market Cap ปาเข้าไป 200,000 ล้านบาทฮะ7,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐในขณะนี้นะครับนะแล้วก็รองลงมาคือ SharpLink ไม่น้อยหน้าฮะ600,000 ETH ราวๆนะฮะนะรองลงมาคือ Ethereum Machine 345,000 ETH นะฮะโอ้โห ถ้าเราดู แต่ดูเหมือนว่าหุ้นต่างๆเนี่ยเงินเนี่ยจะไปกองอยู่ที่ BitMine ทั้งนั้นเลยนะ ถ้าเราดูเนี่ยเนาะผู้ชนะคือ BitMine นะครับนะถ้าเราดูโอ้โห BitMine ในช่วง30 วันขึ้นมา 600%นะหุ้นนี้นะครับนะซึ่งก็ทอมลีนะครับนะลั่นมาว่า 15,000นะครับนะในรอบนี้ถ้า 15,000จริงๆโอ้โหไม่รู้ BitMine จะพุ่งขนาดไหนนะเพื่อนๆก็จับจ้องกันให้ดีแล้วกันนะครับนะแต่ก็ถือว่าตอนนี้บริษัทห้างร้านมาแล้วนะครับนะกรณีที่ทำ copycat ตาม Bitcoin นะครับตอนแรกมีบริษัท MicroStrategy เนาะบริษัทห้างร้านต่างๆเริ่มถือ Bitcoin นะถูกต้องไหมตอนนี้ copycat ไป Ethereum แล้วต่อไป copycat ไปไหนฮะ ADA หรือเปล่า Cardano XRP Doge ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ต้องจับจ้องสำหรับ story กรณีแบบนี้กันเอาไว้ให้ดีนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ Ethereum นะฮะ ก็ถือว่าราคาจ่อที่จะ break all time high อยู่นะในตอนนี้นะครับ อยู่ที่ 4,600 นะครับ ซึ่งถ้าใครไม่ทันนะครับนะหรือว่าถ้าใครเพิ่งเห็นข่าวนะฮะ ก็ถือว่าคุณก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเราดูเนาะตอนที่มันเขียวแรกเนี่ย ตั้งแต่ 2006 แล้วนะเพื่อนๆขึ้นมาแล้วกว่าเขียวแรกที่แจ้งไปในอีเมลเนี่ย 74%แล้วนะฮะสำหรับตัว Stock Signal Scanner นะฮะ 74%แล้ว แล้วก็ถ้าเราดู week ก็เขียวแรกมาแล้วฮะ ก็คือต้องปล่อย run ไปเรื่อยๆ หรือว่าถ้าใครพลาด พี่เข้มผมไม่มีของทำไงนะฮะ ก็อาจจะต้องไปรอ all time high เลย ซึ่งรอ all time high ก็ต้องระวัง เพราะว่าถ้าเราดู all time high รอบที่แล้วฮะ เวลามัน break all time high เนาะ มันไม่ใช่ว่ามันจะขึ้นแบบเป็นเส้นตรงอย่างเดียวนะเพื่อน ให้ลองดู มันมีโอกาสจะ pull back มากๆนะครับ เนี่ย break pull back หนักนะ แต่ถ้า pull back ลงมาผมว่าสวย ก็ถ้าใครที่แบบพี่เกมผมตกรถก็เดี๋ยวรอมัน break high แล้วก็หวังว่ามันจะ pull back จะได้มีจังหวะในการย่อ แต่ถ้าไม่คิดอะไรมากพี่เข้ม ก็เดี๋ยวพอมัน break high แล้วเดี๋ยวผมรอมันย่อลงมาใน band day อารมณ์แบบลงมาใน band day แบบนี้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  หรือว่าเกิด week เขียว day แดงแบบนี้ค่อยจัดยังไงก็มีโอกาสเหมือนกัน เพราะว่าก็คือถ้าคนตกรถคุณก็ต้องรอให้มันย่อนะเพื่อนๆจะได้ปลอดภัยหน่อยนะครับก็ต้องยอมรับว่าเราไม่มีของ แต่ถ้ารอได้ผมว่าเดี๋ยวมันก็มีโอกาสเพราะว่าถ้าเราดูรอบที่แล้ว ต่อให้ขึ้นแรงๆแบบตอนปี 2021 นะ อันนี้คือโคตรแรงถูกต้องไหมมันก็ยังย่อหนักมากๆอ่ะเพื่อนๆดูย่อดูย่อย่อเรื่อยๆนะฮะ มีการย่ออยู่แล้วยังไงก็รอย่อกันก่อนแล้วกันนะครับนะ ก็ส่งไลน์จะให้สำหรับคนไม่มีของนะครับก็ยังไงติดตามกันเอาไว้แล้วกันยังไงเดี๋ยวจะมาแจ้งอยู่แล้วเวลาที่มันย่อนะครับหรือว่าจะมาแจ้งอยู่แล้วในเรื่องของวิเขียวแดงซึ่งมีอยู่หลายตัวมากๆที่สกรีนส่งไปให้ในอีเมลในทุกๆเช้าสำหรับตัว Stock Signal Screener กันอยู่แล้วนะฮะโอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่กราฟ Ethereum นะครับนะสำหรับตัว Logarithmic Regression นะครับนะซึ่งก็ได้ทำคลิปไปช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาอยู่แล้วนะครับนะตั้งแต่วันที่ 28 เดือนตุลาแล้วนะครับที่ได้พูดถึงในเรื่องของตัวชาร์ตชั้นนี้นะครับซึ่งชาร์ตชั้นนี้ มันเป็นชาร์ตที่ บ่งบอกนะครับนะว่า Ethereum เวลาที่มัน come home เมื่อไหร่นะครับคุณเบนจามินโคเวนก็ชอบบอกนะฮะเวลาที่มัน come home เนี่ยกลับมาบ้านนะฮะเรียกได้ว่าก่อนจะพัมนะครับก่อนจะพัมต้องกลับมาเติมพลังที่บ้านก่อนนะครับเติมพลังที่บ้านแล้วไปเติมพลังที่บ้านแล้วค่อยไปฮะ เติมพลังที่บ้านแล้วค่อยไปเติมพลังที่บ้านแล้วค่อยไปเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ October 2015ฮะโอ้โห ซึ่งถามว่ารอบนี้ มันกลับมาบ้านหรือยังมันกลับมาแล้วนะฮะ คือมันกลับมาถึงเส้นกลางแล้วนะเพื่อนเส้นกลางคือเส้นนี้ เส้น mid band ตรงนี้นะฮะกลับมาเส้นกลางเรียบร้อย แล้วมันก็กลับไปแล้วกลับมาบ้านเติมพลังแล้วมันกลับออกไปแล้วนะครับซึ่งถ้าเราดูด้านล่างจะเห็นภาพชัดเลยนะเพื่อนๆด้านล่างนี่คือกราฟ Ethereum สู้กับ Bitcoin นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ ETH ย่อลงมายับยับ กลับบ้านสมซานเนี่ยนะฮะกลับบ้านสมซามให้คนด่าเล่นเนี่ยนะฮะเลยเดี๋ยว ETH จบแล้วเพื่อนเนี่ยนะฮะ กลับบ้านสมซามให้คนด่าเล่น ETH จบแล้วเพื่อน หลังจากนั้นนะฮะมักจะ comeback กลับมาซึ่ง2รอบก่อนอันนี้ 2016 2020 เป็นจุดเริ่มต้นกระทิงขาใหญ่ทั้งนั้นเลยนะฮะรอบต่อปี 2016 Ethereum ขึ้นมา 19,000% นะฮะบ้าเลยนะสมองรับไม่ไหวนะ200 200 เท่านะฮะ100 100 1 ล้านเป็น200 ล้านนะเพื่อนๆสมองรับไม่ไหวนะบ้าเลยนะฮะ ตอนปี 2020 ฮะ ตอนปี 2020 ขึ้นมาราวๆสัก 2,000% 20x นะฮะ ตอนนี้จะเท่าไหร่ รอบนี้ 200x ตีไปกลมๆเนาะรอบนี้ 20x รอบนี้ 2x หรือเปล่า แค่ 2x นะฮะอันนี้ก็ไม่รู้นะต้องรอดูนะครับเป้า 15,000 เป็นไปได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ก็ที่แน่ๆเนาะหลังจากที่ Ethereum come home เมื่อไหร่ ก็มีโอกาสจะพัมเนาะรอบแรกเนี่ยพัมขึ้นมา 2,000 3,000% นะครับนะแล้วก็ถ้าเราดูด้านล่างนี่คือ ETH จะทำได้ดีกว่า Bitcoin ก็คือ alt season alt season alt season รอบนี้จะ alt season หรือเปล่านะครับต้องจับจ้องกันให้ดีนะครับแล้วก็ถ้าเราดู time frame week เนาะสำหรับ ETH สู้ Bitcoin นะฮะ ETH สู้ Bitcoin หลังจากที่มันเบรกในเรื่องของตัว parabolic curve ตัว invert แบบนี้ออกมานะครับนะก็เบรกไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตอนนี้ เขียวแล้วนะเพื่อนๆเขียวแรกมาแล้วนะครับสำหรับ MACD week นะสำหรับ MACD week ของ Ethereum สู้กับ Bitcoin เขียวแรกถ้าเราดูเห็นไหมจะมีเขียวเล็กๆตรงนี้คือเริ่มแล้วนะ เพิ่งเริ่มนะครับนะเริ่มเขียวแรกมาแล้ว ซึ่งถ้าเราดูเวลาที่มันเขียวแรกก่อนหน้านี้เนี่ยคือมันเกิดในช่วงนู้นเลยฮะนี่เลยฮะ 2020 ฮะ แต่อย่างที่บอกไปเสมอๆว่ามันไม่ได้ขึ้นเป็นเส้นตรงนะครับ มันยังไงมันสะบัดให้เราออกอะนะสะบัดแบบจบแล้วเพื่อนนะฮะสะบัดแบบ ไม่เห็นขึ้นเลยนี่หว่านะฮะ เขียวแรกกว่ามันจะขึ้นมาใช้เวลาสักพักหนึ่ง ซึ่งรอบนี้ผมก็ไม่ได้หวังว่ามันจะขึ้นเป็นเส้นตรง ผมหวังว่ามันจะย่อ มันย่อ มันย่อ แล้วเดี๋ยวเราค่อยหาจังหวะ จังหวะ จังหวะ นะครับนะผมว่ายังไงมันย่ออยู่แล้วนะครับยังไงจ้องกันให้ดี แล้วก็ระมัดระวังใครที่แบบทนไม่ไหวนะทนกระแสFOMO ไม่ไหวซัดเต็มข้อเราเต็มแข้งระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะฮะสำหรับสาย future นะครับแล้วก็ถ้าเราดู ในด้านของ time frame month นะฮะตอนนี้มีสัญญาณสวยๆมาแล้วนะครับ เบรกเรียบร้อยเพื่อนๆแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ สักครู่หนึ่งนะฮะ โอเคเบรกเรียบร้อยนะครับสำหรับ MACD month แต่เราไม่รู้มันจะปิดแท่งมันอยู่เหนือแนวเส้นกดตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับ time frame month นะ time frame ใหญ่ๆนะครับก็ต้องรอดูเส้นเดือนแล้วเนาะแต่ก็ถือว่าเริ่มมีมวลแล้วนะครับถ้าเราดูการเบรกรอบที่แล้วเนี่ยตั้งแต่ตอนช่วง 2019 เนี่ยเพื่อนๆเบรกมาแล้วก็ออกข้างสักพักหนึ่งแล้วค่อยไปนะครับ อันนี้ก็เบรกอันนี้ไอ้รอบตอนปี 2017 คือเบรกแล้วไปเลยนะขึ้นอย่างเดียว 4 เดือนติดนะฮะ จะเป็นแบบรอบไหน รอบนี้ รอบนี้ หรือว่า ยังไง หรือจะไปเลย หรือ pull back ยืดๆแล้วไป หรือไปเลย ไม่มีใครรู้นะเพื่อนยังไง หาจังหวะตอนมันย่อแล้วกัน แล้วก็ถ้าเราดู RSI นะฮะ ตอนนี้ RSI ของ MACD ขอไป RSI ของ Ethereum กับ Bitcoin นะ อันนี้คือชาร์ต Ethereum สู้ Bitcoin นะครับ มาแล้วนะฮะ อยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย 14 วัน อันนี้ก็คือ 14 มันเนาะ ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราดูเนาะ RSI อยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยได้เมื่อไหร่ to the roof ฮะ RSI อยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยได้เมื่อไหร่ to the moon ฮะ รอบนี้จะไปเท่าไหร่ต้องจับจ้องกันให้ดีนะครับนะ แล้วก็ถ้าเราดูฮะ ตอนนี้ ETH ก็ ถือว่า เล่นเราซะน่วมนะครับนะเรียกได้ว่าสามเหลี่ยมชุดใหญ่มากนะเพื่อนถ้าเราดูสามเหลี่ยมตั้งแต่ตอนปี 2021 นะครับเบรกฮะ เบรกแล้วไม่ไปฮะ Ethereum break แล้ว false break false break แล้วไงฮะ ลงพอลงปุ๊บโอเค ทนไม่ไหวละขายนะฮะลงลงลงพอหลุดตรงนี้หลุดปุ๊บขายหมดเลยนะฮะ พอขายหมดปุ๊บพุ่งฮะ แล้วพุ่งแล้วไปจริงเลยนะฮะเรียกได้ว่า อย่างที่บอกไปนะว่าเวลาที่มันหลุดโอเคแหละถ้าเราเข้าตอน breakout รอบนี้มันลงมา pull back แล้วมันรับไม่ไหวเนี่ยโอเค ก็ต้องหนีนะเพราะว่าเราไม่มีใครรู้มันจะเกิดอะไรขึ้นหนีก็ต้องหนีนะฮะแต่ถ้า มันหลุดอีกรอบหนึ่งอีก ออก แล้วแต่มันทะลึ่งกลับขึ้นไปยืนอยู่เหนือแนวที่มันหลุดได้เพื่อนๆนึกสภาพฮะ คือแบบ หลุด ให้เราขายคือมันหลอกเราอ่ะมันจ้องจะเล่นงานเรา รอบนี้เล่นงานเราหนึ่งรอบ break out ซื้อปุ๊บซื้อปุ๊บไม่ไปทำเราเสียตังค์พอเราขายปุ๊บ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 ขายหมดปุ๊บหลุดขายหมดเรียบร้อยหลุด low ตรงนี้ด้วยขายหมดเลยนะฮะ แล้วมันกลับขึ้นไปแล้วเราไม่ respect the pump นะครับนะเราไปแช่งมันเฮ้ยมันไม่ไปหรอกเพราะมันหลอกเราเราเลย งอนมันเราเลยโกรธมันนะครับแต่จริงมันมีโอกาสเหมือนกันที่มันจะไม่หลอกแบบที่บอกไปนะครับซึ่งตัวนี้เบรกหลอกแล้วหนึ่งรอบหลุดทำให้เราขาย แล้วมันดันที่เรื่องกลับขึ้นมาก็ต้อง respect pump แล้วก็รอบนี้มันเบรกกลับมาอีกรอบหนึ่งคือต้อง respect the pump เลยฮะ ซึ่งตัวนี้ก็ไปแล้วเนาะต้องรอดูแล้วกันว่ามันจะไปกันได้ไกลขนาดไหนนะครับ แล้วก็สมมติถ้าเราดูเป้านะครับสำหรับตัว Cup and Handle ชุดนี้ถ้าเรามองว่าเป็น Cup and Handle แบบใหญ่ๆมากๆนะเพื่อนๆ ชุดนี้เนาะใหญ่ๆนะครับถ้าเราวัดเป้าแบบคร่าวๆแล้วกันนะเพื่อนๆคร่าวๆเป้าแบบไม่กาวนะครับนะเป้าแบบไม่กาวก็ 7,000 นะอันนี้เป้าแบบไม่กาวสำหรับตัว Cup and Handle ชุดนี้นะฮะ ก็รอดูแล้วกันแล้วก็ถ้าเราวัดในเรื่องของตัว Fibo ของชุดใหญ่ชุดนี้นะเพื่อนๆ ก็ถ้ามันไป 261.8 อ่ะ 13,000 นะครับอันนี้คือตามที่ทอมลีชื่นชอบเลยแหละนะประมาณสัก 14,000 15,000 ราวๆนั้น ถามว่าเป็นไปได้ไหม261.8เป็นไปได้นะแล้วก็161.8ก็เป็นไปได้นะครับผมว่าเป้าแรก 161.8 โอเคถือว่าเป็นเป้าที่ไม่กาวเท่าไหร่สบายๆเป้านี้นะครับแต่ถ้าให้ดีเป็นเป้านี้ แต่ถ้าให้แบบบ้าเลยก็คือนู่นเลย 20,000 ถามว่าเป็นไปได้ไหม 20,000 นะครับถ้าเราดู ในรอบที่แล้วเนาะของ ETH นะฮะรอบที่แล้วของ ETH ตอนที่มันพัมเนี่ยเพื่อนๆรอบที่แล้วของ ETH เนาะเลยที่มันพัม มันไปแค่261.8 เกือบไป300เกือบไป423.6 นะฮะ ก็คือไป 2.618 เนาะก็คือพอละก็คือใช้ได้ละ รอบนี้ก็เลยบอกแบบว่าเฮ้ยมันก็ถ้าไปแค่นี้ผมว่า ก็ดีงามมากแล้วนะเพื่อน 13,000 นี่ผมว่าก็ happy มากๆแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราดูแล้วกันเนาะว่ามันจะถึงหรือเปล่านะครับเพื่อนๆมองกันยังไงลองพิมพ์บอกกันมาก็ได้นะฮะโอเคสำหรับวันนี้ไม่มีมีเพียงเท่านี้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้สมัคร Stock Signal Screener อย่าลืมเข้าไปสมัครกันได้นะครับลองเข้าไปดูรายละเอียดในคลิปวิดีโอนี้กันก็ได้นะผมใส่เอาไว้ให้แล้วอยู่ในลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็ใครที่สั่งซื้อตัวรายปีจะมีเนื้อหาพิเศษใส่ไปให้ด้วยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ e-book รวมสู่เทรด Bitcoin รวมถึง indicator ต่างๆนะครับนะแล้วก็มีในเรื่องของตัวฟรี 2 เดือนไปด้วยนะ จะได้ประหยัดไป 2 เดือนประหยัดรวมกันถึง 2,000 นะเพื่อนๆตกวันละ 27 บาทเท่านั้นนะครับส่งตรงเข้าอีเมลทุกวันนะครับหรือว่าจะดูในตรงไลน์ก็ได้ดูตรง Discord ก็ได้นะแล้วแต่สะดวกเลยนะครับจะได้ไม่พลาดกราฟที่สำคัญในตลาดคริปโตโดยเฉพาะในช่วง bull run ที่จะมีคนมาช่วยสกรีนให้กับคุณเพียงวันละ 20 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับอย่าลืมเข้าไปกันได้นะครับโอเคก็ลองเข้าไปดูตัวอย่างกันแล้วกันเนาะในลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับนะก็ใส่เอาไว้ให้แล้วสำหรับข้อมูลต่างๆนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ